ดวงดาวกับเทสโต
ไม่
ทำอะไร
เหมือนไหมเหมือนวะ
เหมือนเนอะ
แกะไม่เอาหรอ
วันนี้ไม่มอมนะวันนี้สวยนะ
ตรงไหน นี่ตอนคลอด
อันนี้คนเล็ก
คนเล็กไอ้คนนี้
ตาสวยนะตาน่ารัก
ตาตีเหมือนพี่ออฟอ่ะ
ตาตกข้าง
ตาตกเหมือนพี่ออฟแล้วตาเหมือนพี่ออฟเลยเห็นไหม
ตาใช่
ตาเหมือนพี่ออฟเลยอ่ะ
ว้าย
พี่น้องแก่
นี่
เด็กก็ร้อยหน้านะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยอ่ะ
เปลี่ยนเรื่อยแหละ
เปลี่ยนไปเรื่อยเลยแบบ เด็กร้อยหน้า
น่าจะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเรื่อย
นี่โถน่ารัก
อีดอมมันดอมน่าเกลียดเนี่ย
นี่น้องดอม
ต้นพ่อ
แม่งสุดยอดเลย
ไงดอม
ตาโตใหญ่ละ
เนี่ยก็เปลี่ยนไป
นุ่มเลยนะ
น่ารักจัง นี่
เล่นเกม
น่ารักจังเลยอ่ะ
ดูดิดูยิ้มสิ เหมือนแบบว่าแบบลุงแก่ๆแล้วยิ้ม
เจมี่ เหมือนพี่นกคนเนี้ย ดูสิ
นี่คนเล็ก
กลัวคิ้วไม่ขึ้นเหรอ
เอาอะไร
กลัวคิ้วไม่ขึ้นเหรอ
ดอกอัญชัน
ดูสิโถนี่สวยนะคนเล็ก
เหรอ
เด็กอัญชันดอกอัญชัน
ตายแล้วคนเล็กหน้าตีจังเลยอ่ะ
เอ้ย น่ารักมากเลยทั้งสามครอบครัวเลย
นะ เห็นแล้วแบบดูดิดูอย่างเงี้ยมีความสุขนะ
เราก็พอจะเข้าใจบ้างส่วนเล็กๆนะว่าเวลามองแล้วยิ้มยังไงอะนะเวลาแบบมองแล้วยิ้ม
ใช่ เราก็ เริ่มแบบว่าอยากจะเมื่อยแบบนี้บ้างแล้วอ่ะ
ยิ้มนะคะรู้สึกยังไงบ้างสวยที่สุด
ก็สวยที่สุดอ่ะ
สวยที่สุดเห็นไหม
ค่ะสวยที่สุดในโลกนี้เลยพี่โอเคเรา
ยืนยั น
ถามจอนนี่ว่าลูกใครสวยที่สุด
อืม
ลูกเขาสวยที่สุดในโลกถามคุณนกคุณนกก็ลูกคุณนกก็สวยที่สุดในโลกถามผมลูกผมก็สวยที่สุดในโลกลูกของใครก็คือสวยสุดในโลกสำหรับคนที่เป็นพ่อและเป็นแม่จริงๆอันนี้จริงๆ
เราลงทุน ตามเยอะตลอด
อารมณ์เยอะค่ะอารมณ์เยอะก็เหมือนกับเด็กสมมติเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยสมมติเรา5-6 ขวบเราไปถามเขาบอกว่าใครสวยที่สุดครับ
เขาก็จะบอก
เขาก็จะบอกแม่ของเขาเนี่ย
นะคะวันนี้นะคะบรรดาคุณพ่อนะคะแก๊งของคุณพ่อเนี่ยมาที่นี่คุณแม่เหล่าบรรดาคุณแม่ของแต่ละท่านคุณภรรยาคุณแม่ของลูกๆเนี่ยนะคะก็
ก็รวมทีมเหมือนกัน
tag team เหมือนกันนินทาค่ะนินทาฝากมา
ฝากมา อ้ายตาย
จะนินทาว่าอะไรไปชมเลยค่ะ
ค่ะ
Mama said there'll be days like this, there'll be days like this. Mama said.
อยากให้ลดไอ้ เรื่องตามใจลูกจนเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยจะให้ลูกขี่คอเป็นวัวเป็นควายทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอตัวเองไม่อยู่เนี่ยลูกก็จะมาเอาดิฉันเป็นวัวเป็นควายอย่างนี้ดิฉันก็ทำไม่ได้นะคะ <laughs> ก็เลยอยากจะขอร้องว่าเวลาที่ ตัวเองอยู่เนี่ยก็อย่าตามใจมากเพราะลูกก็จะเสียแล้วทำอะไรก็กลายเป็นว่าทำกับพ่อได้แต่ทำกับแม่ไม่ได้แม่ก็เลยเป็นนางยักษ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูเหมือนเปรียบเทียบแล้วลูกก็เลยไปรักพ่อมากกว่าแม่อันนี้ไม่ถูกต้องค่ะ
Mama said there'll be days like this, there'll be days.
นึกตอนนี้ไม่ออกค่ะคงไม่มีอะไร นึกไม่ออกนึกไม่ออกนึกไม่ออกค่ะตอนนี้
Mama said there'll be days like this, there'll be days like this. My mama said.
แต่สำหรับเรื่องบ้านใช้ไม่ได้เลย <laughs> เพราะว่าเป็นคนรกมาก ถ้าอยู่กันครบพ่อแล้วก็ลูก3 คนนี่บ้านแบบเป็นรังเหมือนรูหนูไม่มีผิดเลยใช่ไหมลูก ใช่ พี่เจียมตัวเลย
เราเห็นแล้วใครเอาใจลูกตามใจลูก
พี่ออฟ
นะ
ดูไม่เคยได้เลย
เหมือนกับจะเป็นคนดุนะคะ
ไม่เลยของผมนี่เป็นคนที่ตามใจลูกมาก
ค่ะ
แล้วก็เชื่อไหมว่าไม่เคยดุด่าอะไรว่าเขาได้เลยเพราะว่าเขาหยุดนะเดี๋ยวคุณพ่อตีเขาก็โดดเตะเลยอ่ะ
โอ้ย
อันนี้จริงๆอันนี้จริงแต่ถ้าพี่แดงพูดหยุดนะติดมุมเลย
เหรอคะ อ๋อต้องมีคนหนึ่ง
ดุเขาจะเงียบเขาจะนิ่งแต่ถ้าเป็นพี่เขาจะไม่ยอมเพราะนั้นก็เคย
เขาจะรู้ด้วยแหละว่าพ่อใจอ่อนนะหมายว่าใช่
นะ บอกรู้ว่าคนนี้เนี่ยตามใจเขา
ใช่
แต่มีอยู่คนหนึ่งเอาตัวรอดใส่ไปเตรียมกันมา
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนึกไม่ออก
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
ไม่ ได้เตรียมไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมเลยแต่จริงๆแล้วกฎระเบียบนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นกฎระเบียบที่จะต้องทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากมายนะพี่นกนี่เป็นคนทั้งดุแล้วก็ทั้งตามใจอยู่คนเดียวกัน เวลาถ้าเกิดว่าสิ่งที่ถูกต้องก็คือถูกต้องก็คือ อยากได้อะไรอยากทำอะไรก็ทำเหมือนพงพัฒน์เหมือนกันผมสามารถลงไปกลิ้งไปเกลือกไปนอนไปดิ้นอยู่ข้างล่างได้เหมือนกันเมื่อก่อน
ค่ะ
ค่อยๆเรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับต้องเป็นตัวอย่างให้เขาก่อนครับเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นตัวอย่างทำให้เขาไม่ใช่ลกเป็นรูหนูเหมือนคุณ <laughs> ต้องพยายามช่วยเป็นเรื่องเป็นราวซะก่อนสอนเขาเขาจะได้ทำได้ด้วยตัวของเขาเอง
เกี่ยวอะไรกับผมเลย
เอา
ผมนึกภาพออก คำว่าเละของคุณจริยานี่คืออะไรผมนึกภาพออกครับเพราะว่าที่เขาเล่าให้ฟังก็คืออย่างนั้นสภาพนั้นแล้วเป็นเกือบทุกครอบครัว
เป็นยังไง ใช่ไหมคะ ข้าวของเนื้อของเล่น
ค่ะ
เวลาเล่นเนี่ยแต่ว่าหลังจากนี้ผมเชื่อว่าที่เขาต่อว่าเนี่ยเพราะว่าหลังจากนี้สะบัดก้นเลยนกเก็บแน่นอน หรือไม่ก็คือไม่ทำทำเป็นเฉยทำเป็นเล่นกับลูกต่อไปเล่นอีกที่หนึ่งไปทำรกอีกที่หนึ่ง
ทำลงอีกห้องหนึ่ง
คนเป็นแม่ก็ต้องมานั่งเก็บ คุณดูผมเป็นตัวอย่าง
นี่
ผมเก็บหมด
เห็นไหม เล่นเสร็จแล้วเก็บ
ผมต้องเก็บฮะ
คุณตอนนี้ต้องเก็บด้วยนะ
ไม่เคยเก็บนะ
ไม่เคยเก็บไม่น่า
ก็อย่างที่พี่ออฟบอกผมก็จะไปทำที่อื่นรกใหม่
ทำที่อื่นรกใหม่
รกไปเรื่อยพอที่นี้มันรกจนอยู่ไม่ได้แล้วเราจะย้ายที่ไปทำรก
เอาเป็นว่านะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะเราจะให้ทั้งสามพ่อเนี่ยพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้าเราจะเปิดโอกาสให้ทั้งสามท่านเนี่ยนะคะได้มานินทาลูกและนินทาภรรยาเรามาดูกันซิว่าจะสนุกแล้วก็วุ่นวายขนาดไหนสักครู่เดียวค่ะ
ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กเดลมาพรร่วมชมดาวช่วงสุดท้าย
ค่ะคุณผู้ชมคะและที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นยอดคุณพ่อของทั้งสามท่านของวงการนะคะพร้อมกับตัวน้อยๆสองคนที่
ค่ะ
ตัวน้อยๆของพี่ออฟกับพี่นกไม่ว่างมา
ไม่ว่างมาติด
ติดกิจภารกิจสำคัญ
คิวเยอะ
งานเยอะ
นะคะ
งานเยอะ
มีวันนี้มาแต่ของทางด้านครอบครัวพี่จอนนี่นะคะ
ไม่ใช่ลูกงานเยอะนะคิวคุณแม่งานเยอะ
เอาคิวคุณแม่อยู่ คนนี้ชื่ออะไรลูกคนนี้บอกก่อนหนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ จอมพัก
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูกเจอะไรคะ
จอมพัก
ชื่อ
แอนโทเน่
ชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ
บอกนามสกุลเลย ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร
เจมี่ แอนโทเน่
วันนี้
แล้วคนนี้ล่ะคะ
เนี่ยชื่ออะไร จิรายุครับ
จิรายุ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะลูก
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
น้องอะไรครับ น้องจอนนี่
ไม่ใช่ เขาเรียกผมว่าพี่จอน
น้องอะไร
อ๋อ
พี่อะไรชื่อพี่อะไรลูก
พี่จอน
ไม่ใช่
ละอาจจะ
เราชื่ออะไรชื่อพี่เจมส์
ไม่รู้ว่าพี่อะไร พี่เจมโอเคพี่เจม
พี่เจมส์
นะคะส่วนลูกของคุณฉัตรชัยก็มีถึง
สาม
3นะคะมีน้องดอมน้องกัน
แล้วก็น้องบอม
น้องบอมนะคะวันนี้ติดธุระ
ติดภารกิจสำคัญนักธุรกิจทั้งสามเลย
เยอะ นะคะส่วนลูกๆของคุณพงษ์พัฒน์ก็คือ2คนด้วยกันมีน้องไบเบิลกับน้องไลเฟิล
ไบเบิลกับน้องไอเฟิล
ครับ
นะคะตอนนี้กำลังซนเลยนะคะ
ก็พอดีมาไม่ได้เพราะว่าดูหนังสือเตรียมสอบเอนทรานซ์อยู่
ว่าไม่ได้
นี่
ลูกพี่ข้ามเร็วมาก
เตรียมตัวตั้งแต่เล็กเลย
ดูหนังสือนี่อนุบาล
อันนี้
อนุบาล
เรียนช้ามากเลยนะ
อนุบาล
นี่4 ขวบกว่านะลูกพี่เท่าไหร่
อันนี้ 3 ขวบกว่าเตรียมสอบเอนทราน
3 ขวบเอง
เ
เตรียมสอบเอนทรานนะ
ค่ะ
นี่กลุ้มใจเหมือนกัน
ว่าจะเอ็นติดไหม
กลัวจะเข้ากับพวกเพื่อนๆไม่ได้
กลัวจะมีปัญหาระหว่างวัย
ครับ
เพราะน้องแกเรียนเร็วมากนะคะ
นะคะ
คุณแบบนั้นก็ดูจากพ่อเลยนะเข้ากับใครได้ที่ไหน
โดน
ต้องแยกไว้ต้องแยกไว้
ไม่แยกค่ะเก้าอี้เราไม่พอ
นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าถามดีกว่าว่าแล้วคุณพ่อเนี่ยมีกิจกรรมร่วมอะไรกับลูกๆบ้างเริ่มจากพี่ออฟ
ไม่มีเวลาไม่ค่อยผมไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับลูกนะฮะอย่างที่เรียนทราบแล้วก็คือว่า
ค่ะ
พอได้อยู่กับเขาส่วนมากก็จะเล่นคลุกคลีอยู่กับเขาแล้วก็เขาเล่นอะไรเราก็ต้องเล่นตามบางครั้งก็เป็นปัญญาอ่อนมั่งอะไรมั่ง
ค่ะ
เหมือนทุกคนเป็นหมดคุณพ่อต้องเป็นหมดคุณพ่อต้องเป็นก็จำเป็นต้องเป็นก็เล่นกับเขาเลย
จำเป็นต้องเป็นนะคะ
ค่ะ
เหมือนปกติทุกอย่างที่เขาอยากเล่น
ถูกคเมตีลังกา
ลูกต่อจิ๊กซอว์ได้ครั้งแรกนะเต็มรูปเต็มภาพครั้งแรกนะโอ้โห
ค่ะ
น้ำตาร่วง
โม้อยู่เป็นอาทิตย์เลยพูดอยู่เรื่องเดียวทุกวันเจอหน้ากันโอ้นี่นะมันต่อได้นะมันรูปนู้นรูปนี้อีกวันนึงมาเจอตอนเช้าพูดถึงเรื่องรูปปุ๊บพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วมันต่อได้นะดูแล้วพี่ อีกวันนึงมาอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหนี่เฮ้ยนี่นะจิ๊กซอว์รูปต่อนี่มานะมันนั่งดูทีนึงแล้วมันก็ค่อยเรียงไปแล้วมันต่อได้ผมรู้แล้วพี่3 วัน จนครบอาทิตย์หนึ่งอะโม้อยู่เรื่องรูปต่อจิ๊กซอว์ได้
ก็ภูมิใจ อ่ะ
ไม่ใช่ฮะ
ทำไมคะ
ก็มันทำได้อย่างเดียวแหละ แล้วจะไปคุยเรื่องอะไรลูกคนอื่นเขาไปเรียนเรียกลูกคนอื่นเขาไปเรียนอะไร
ไม่ลูกเขาต่อได้ตั้งแต่ขวบกว่ายังไม่ 2 ขวบเลยที่มาโม้ให้ฟังตอน
เหรอคะ
ก็
นั้น
เห็นไหมหลายชิ้นก็ต้องเสียเวลาต่อนานเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องคุยให้คุ้ม
2 ชิ้น
เอามาประกบกันอย่างนี้เหรอ
คุยไป3 วัน
อ๋อ
นะคะ
อยู่บ้านนี่เขาลูกเขาเล่านิทานให้เขาฟัง แล้วลูกก็หลับ
ก่อนหน้านั้น
แต่ อุ้ยโทษอันนี้ไม่ใช่มุกจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่เรื่องจริงฮะเรื่องจริง
ก็คือตอนแรกเรา
แก้วจอมแก่นเราทราบมา
ก็จะวนไปวนมาจนสุดท้ายว่าเขาก็เล่าให้เราฟังแล้วแล้วเขา น้องบอมเนี่ยเขาจะแต่งเรื่องเองด้วยเขาไม่ได้อ่านจากใน
ค่ะ
มีเติมให้
หนังสือนะ
โม้ขึ้นมาและเป็นเรื่องเป็นราว
ด้วย
เป็นเรื่องเป็นราวจนจบ
จนจบ ฟังรู้เรื่องด้วย
ฟังรู้เรื่อง
แต่ว่ามีคุณพ่อคนไหนคะที่ เล่นเขาบอกว่ามีลูกๆเนี่ยเล่นสงกรานต์กับทีวี
นี่แหละครับ แก๊งนี้แหละครับ
เป็นยังไงคะเล่นสงกรานต์กับทีวี
ยังไงคะ
เอาน้ำราดทีวีไปเรื่อยน้ำราดนี่ทุกคนชอบเล่นน้ำมาก
อุ้ย เอามาลาดทีวีนี่เหรอคะ
ราดเข้าไปในทีวีหลังทีวีจนพังไปทั้งเครื่อง ต้องเอาไปทำ
ว้าย
แล้วถูกตีไหมคะ
ไม่ครับก็สอนนะ เขาทำอะไรเพราะเขาไม่รู้
แล้วหลังจากสอนไปแล้วเนี่ยเขายังทำอีกไหมคะ
ไม่ทำ
ไม่ทำแล้วนะคะ
ก็จะไม่ทำคือตอนนี้เขาทำนี่
เขาไม่รู้อ่ะนะคะ
เผลอไม่มีใครเห็น
เขาบอกว่าเลี้ยงลูกนี่นะคะเหนื่อยสุดๆเลยแต่ก็มีความสุขจริงไหมคะ
ครับมันก็คงจะ ตาม อย่างผมเวลาน้อยอ่ะผมก็มีความสุขน้อยนี่เขาจะมีเวลาเยอะ ก็มีความสุขเยอะ คนนั้นก็ค่อนข้างเยอะแล้วค่อนข้างสุขเยอะ ผมสุขน้อยกว่า
ทำไมคุณชัย
ไม่เกี่ยวอะไรกัน
ขำคุณพงษ์พัฒน์เรื่องอะไรคะ
ผมสุขมากกว่าเขาเยอะเลยครับ เขาลองมีเวลาเท่าผมสิครับเขาจะรู้ว่าความสุขเป็นยังไง มีจริงแค่ไหน
แต่เขาบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยสุดๆเลยไหมคะ
เหนื่อยมาก
เนาะ
เหนื่อยจริงๆ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่คุณพ่อพูดถึงลูกในส่วนหนึ่งเราไปฟังนะคะว่ามีคุณแม่ๆทั้ง3ท่านเนี่ยนะคะฝากมาฝากอะไรกันบ้างเราไปชมเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ความประทับใจที่มีก็คงจะเป็นตลอดเวลาที่เขามีเวลาให้กับครอบครัวเขาก็จะให้เต็มที่เลยคือแบบเรานี่สบายนอนเป็นคุณนายอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นกับลูกได้ดีและมันไส้มากคือลูกรักมากกว่าเราลูกรักมากกว่าที่ลูกรักเราจะอิจฉา เพราะว่าทั้งคู่เลยก็จะรักพี่ออฟมาก
เขามีความรับผิดชอบมากค่ะคือเขาสามารถดูแลเด็กๆได้ เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าอย่างเราทั้งคู่ต้องทำงานทั้งสองคนนะคะแล้วก็นกเนี่ยบางทีงานไม่ค่อยเป็นเวลามากกว่าเขาเนี่ยเขาก็สามารถจะดูแลลูกๆแบบอยู่กับพ่อได้อย่างสบายใจนะคะเขาก็จะทำหน้าที่คุณพ่ออย่างสมบูรณ์นะคะ
ไม่ชมนะคะว่าเป็นพ่อบ้านที่ดีเลิศอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้ได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเอาใจใส่ในเรื่องลูกแล้วก็เอาใจใส่สำหรับตัวพี่นกดีทีเดียวในส่วนของการดูแลโอเคแล้วนะคะพี่นกก็ถือว่าภูมิใจแล้วก็พอใจแต่ว่าถ้าให้เวลาเพิ่มกว่านี้อีกนิดนึงก็ดี อุ๊ย เพราะว่า แต่ละคนอย่างเช่นน้องเจมส์เขาเป็นผู้ชายเขาก็อยากจะอยู่ใกล้ๆพ่อแล้วก็อยากให้เขามีความรู้สึกว่าพ่อเป็นฮีโร่ใช่ไหมคะตรงนี้นิดนึง
ขอบคุณคุณแม่ทั้งสามนะคะ
ค่ะ
ยังสวยหมดเลยทั้งสามคน
นะยังพริ้งอยู่เลย
ใช่
อันนั้นก็เป็นความรู้สึกของคุณแม่ทีนี้เราอยากจะทราบความรู้สึกของคุณพ่ออยากจะพูดอะไรกับคุณแม่กับคุณลูกบ้าง
ใช่ พูดอะไรถึงลูกและคุณแม่บ้าง
พี่อ๊อฟก่อนดีไหมคะ
กล้าพูดเลยครับ
ก็ อดทน เป็นภรรยาผมต้องอดทน อันนี้จริง ผมไม่ใช่คนรวยโดยชาติกำเนิด ผมไม่ต้องการให้ลูกและเมียผมเดือดร้อนเพราะฉะนั้น วันเวลาที่มันหายไปมันหมายถึงความมั่นคงที่จะย้อนกลับมาสู่ครอบครัวของเรา
คุณชัดชัยคะจะลอกคุณพงษ์พัฒน์ก็ได้นะคะ
น้ำเน่าน้ำเน่า
สตังค์ที่ได้มาไม่มีค่าเท่ากับเวลาที่อยู่กับลูกหรอกจะบอก
นี่
ถูกต้อง ถูกต้อง พูดแล้วจะน้ำตาไหล
คง
อันนี้คือความจริง
ค่ะ
น้ำตาไหล
อันนี้คือความจริง
จริงๆแล้วก็คือ อยากจะบอกนกเพราะนกเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาจะเลิกเล่นเลย แล้วมาเล่นมาเอ้ยโทษทีมาเลี้ยงลูกอย่างเดียว
ค่ะ
คือพอตรงนั้นแล้วเนี่ยก็อย่างย้อนไปที่ออฟเหมือนกันว่า เราก็ต้องหาความมั่นคงให้กับลูกด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำควบคู่กันไป
ค่ะ อืม
ก็สิ่งที่เขาทำอยู่ผมก็ถือว่าดีแล้ว แล้วก็ต้องขอบคุณที่เขาช่วยทำงานในขณะที่ผมก็ทำงานเลี้ยงลูกด้วยเขาก็ทำงานช่วยกันก็ต้องขอขอบคุณเขา
ช่วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
แล้วคุณเจนนี่ล่ะคะ
คุณเจนนี่นะคะ
ผมสำหรับคุณนก คงจะไม่มีอะไรต้องบอกเขานะครับเพราะว่าเขาก็ทำหน้าที่ของคุณแม่ได้ เรียกว่า 100% นะแล้วก็เท่าที่เราดูอยู่เราเห็นเขาอยู่เราก็รู้สึกอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าโอ้โหน่าทึ่งจริงๆว่าแบบ อยู่กับลูกขนาดนั้นได้ยังไงนะครับโดยที่ไม่โยนให้พี่เลี้ยงไม่โยนให้คุณแม่ตัวเองอะไรเงี้ยนะช่วยดูก็น่าทึ่งมาก
นี่ขนาดลูกยังไม่โตนะ ค่ะ
ทั้งสามท่านเนี่ยนะคะก็เป็นยอดคุณพ่อของวงการเป็นทั้งพระเอกในละครแล้วก็พระเอกในชีวิตจริงของลูกๆที่น่ารักแล้วก็ภรรยาที่น่ารักนะคะขอขอบคุณคุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงคุณฉัตรชัยเปล่งพานิชแล้วก็คุณจอนนี่แอนโฟเน่เรามีกรอบรูปสวยๆจากพระประกันด้ามอบให้ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว นั่นคุณลูกเอาไปให้แล้วนะคะนี่สำหรับคุณฉัตรชัย
นี่มามอบให้
ขอบคุณครับ
ค่ะและนี่สำหรับคุณพงษ์พัฒน์ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสามท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาเป็นดาวของเราในวันนี้นะคะเป็นดาวยอดคุณพ่อ
ค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะวันนี้เวลาของเราคงจะหมดเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณลูกๆที่น่ารักทั้งสองท่านนะคะ
ที่ยังไม่หมดแรงวิ่งเลย <laughs> ตั้งแต่
นี่
วิ่งแล้วยัง
ยังมีแรงวิ่งได้อีกเยอะเลยนะคะ
วิ่งได้อีกนะคะสำหรับ
ขอบคุณภรรยาที่น่ารักทั้งสามท่าน
ใช่แล้วก็สำหรับลูกๆของครอบครัวอื่นๆเนี่ยนะคะก็
นะคะ
ตอนวันนี้ก็ยังไม่สายที่จะมอบความรักแล้วก็ความอบอุ่นให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ